สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นสำคัญกันนะครับ วันนี้เราหยิบเนื้อหาจากเอกสารที่น่าสนใจมาก ชื่อสร้างตัวตนออนไลน์ กุญแจสู่ธุรกิจที่ยั่งยืน ซึ่งเน้นเลยว่าธุรกิจยุคนี้เนี่ยจำเป็นมากๆ ต้องมีเว็บไซต์ ต้องมีการตลาดออนไลน์
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่มีก็ดีนะคะ แต่เอกสารนี้บอกเลยว่าเป็นเรื่องความอยู่รอดเลยทีเดียว
ครับ แกนหลักๆ เลยคือถ้าลูกค้าหาเราไม่เจอในโลกออนไลน์ ก็เหมือนเราไม่มีตัวตนไปแล้ว ยิ่งคู่แข่งเขามีตัวตนชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เราก็ยิ่งเสียเปรียบ เขาถึงกับใช้คำว่าธุรกิจกำลังถูกลืมนะครับ ถ้ายังไม่เริ่มทำอะไรตรงนี้จริงจัง วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมมันถึงด่วนขนาดนั้น
ค่ะ แล้วมันมีอะไรมากกว่าแค่คำว่าต้องมีเว็บด้วยนะคะ
ใช่ครับ เริ่มจากคำเตือนที่ผมว่าค่อนข้างแรงเลยนะ ในเนื้อหาเขาบอกว่าไม่มีเว็บไซต์เนี่ย ไม่ใช่แค่ไม่มีหน้าร้านออนไลน์นะ แต่มันคือการไม่มีตัวตนที่น่าเชื่อถือเลยในสายตาลูกค้ายุคนี้
อืม จริงค่ะ
คือแล้วถ้าไม่มีการตลาดออนไลน์ต่อยอดไปอีกก็เหมือนรอวันหายไปจากตลาดนั่นแหละครับ ถึงวันนี้จะยังขายได้ก็เหมือนรอเวลาเฉย
คือโลกมันเปลี่ยนไปเยอะจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่ว่าเรามีของดีแล้วลูกค้าจะเดินมาหาเองเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ
ๆครับ
แต่มันอยู่ที่ว่าพอเขาคิดจะซื้อหรือหาข้อมูลเนี่ย ใครล่ะที่จะโผล่หน้าไปให้เห็นก่อน ซึ่งส่วนใหญ่แน่นอนก็คือบนออนไลน์บน Google เนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ
ถ้าเราไม่มีเว็บไซต์ก็เหมือนไม่มีหลักฐานยืนยันตัวตนที่มันชัดเจนพอให้เขามั่นใจอะค่ะ
มีการเปรียบเทียบในเอกสารที่ผมว่าเห็นภาพมากเลยเขาบอกว่าเว็บไซต์ก็เหมือนสำนักงานใหญ่ของเรานี่แหละ แต่อยู่บนโลกออนไลน์
ใช่ค่ะ เปิด 24 ชั่วโมงด้วย
ใช่ครับ สร้างความน่าเชื่อถือได้เร็วมาก และที่สำคัญคือมันทำงานแทนเราได้ด้วย แม้ตอนเราหลับหรือหยุดพักไปเที่ยวเนี่ย เว็บไซต์ยังรับลูกค้าให้เราได้อยู่
ลองนึกภาพตามนะคะ คู่แข่งเราอาจจะมีระบบแบบนี้มีเว็บ มีคอนเทนต์ มีอะไร พร้อมทำงานตลอดแม้เจ้าของไม่อยู่ มันต่างกันเยอะเลยค่ะ
ครับ และผลกระทบที่เนื้อหาเขาเน้นย้ำนี่สิครับ ผมว่าน่ากลัวกว่าที่คิดอีกนะ
น่ากลัวมากค่ะ เขาถึงขั้นบอกว่าภายในปี 2025 เนี่ย การไม่มีเว็บไซต์ไม่ใช่แค่เรื่องล้าหลังนะคะ แต่มันคือการส่งลูกค้าไปให้คู่แข่งแบบเต็มใจเลย
โอ้โห แรงเหมือนกันนะ
ค่ะ มีตัวอย่างชัดๆ เลย เช่น ร้านอาหาร ต่อให้อร่อยแค่ไหน แต่ถ้าลูกค้า search Google หาร้านแถวนั้น แล้วไม่เจอร้านเรา ก็เหมือนร้านเราไม่มีอยู่จริงสำหรับเขาไปแล้ว
อืม จริงด้วย
หรือร้านค้าขายของถูกมาก แต่ไม่มีเว็บให้เข้าไปดูสินค้า เช็คสต็อก หรือดูข้อมูลอะไรก่อนเลย ลูกค้าก็อาจจะแบบอ่ะไปร้านอื่นที่มันสะดวกกว่าได้ง่าย ๆ เลย
เข้าใจเลยครับ หรือบริการดีมาก ๆ แต่ไม่มีคอนเทนต์ไม่มีรีวิว ไม่มีอะไรให้อ้างอิงเลยบนออนไลน์ คนก็ไม่กล้าลองใช้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ผลก็คือคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีธุรกิจเราอยู่ตรงนั้น
นั่นแปลว่า หลายธุรกิจที่อาจจะไปไม่รอดเนี่ย อาจจะไม่ใช่เพราะสินค้าหรือบริการไม่ดีเลยนะ
ค่ะ แต่เป็นเพราะไม่มีใครเห็นว่ามันดี
เหมือนมีของดีแต่ซ่อนไว้ในป่าลึกที่ไม่มีใครเดินผ่าน การไม่มีตัวตนออนไลน์มันน่ากลัวแบบนี้นี่เอง แล้วถ้าเรามีเว็บแล้วล่ะครับ แต่ไม่ได้ทำการตลาดออนไลน์ต่อเลย เนื้อหาเขาว่ายังไงบ้าง
การมีเว็บเป็นแค่ก้าวแรกค่ะ เหมือนเราสร้างสำนักงานใหญ่สวยๆ เสร็จแล้ว
ครับ
แต่ถ้าไม่มีการตลาดออนไลน์ ก็เหมือนสำนักงานใหญ่นั้นตั้งอยู่ในซอยลึกที่ไม่มีใครรู้จัก ไม่มีป้ายบอกทาง ไม่มีใครแนะนำเหมือนคนขายของในป่าที่เมื่อกี้เราคุยกันนั่นแหละค่ะ
อ๋อ เข้าใจละ
สินค้าดีแค่ไหนบริการเยี่ยมยังไง คนก็เข้ามาไม่ถึงอยู่ดี การตลาดออนไลน์ก็คือส่วนที่จะพาคนมาเจอสำนักงานใหญ่ของเรา นี่แหละค่ะ
ฟังดูแล้วมันเร่งด่วนจริง ๆ นะครับ เหมือนเวลามันไม่คอยท่าแล้ว
ใช่ค่ะ
คำถามสำคัญเลยไม่ใช่แค่ว่าจะทำดีไหมแล้ว แต่ต้องถามว่าจะเริ่มเมื่อไหร่ดี เพราะยิ่งช้าก็ยิ่งเปิดทางให้คู่แข่งเขาแซงไปเรื่อย
ใช่เลยค่ะ เนื้อหาสรุปชัดเจนมากว่า ปีนี้เนี่ยไม่มีที่ยืนให้คนที่ลังเลแล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีรางวัลสำหรับคนที่เริ่มช้าด้วย
ๆ อืม
การแข่งขันมันอยู่ที่ว่าใครจะทำให้ลูกค้าเจอเราก่อนทุกครั้งที่เขาต้องการอะไร หรือค้นหาข้อมูล
แล้วทีนี้สำหรับธุรกิจที่ฟังอยู่แล้วอาจจะคิดว่า โอเค เข้าใจแล้วว่าจำเป็น แต่มันจะเริ่มยังไงล่ะ ดูยุ่งยากจัง ต้องใช้เงินเยอะหรือเปล่า ในเอกสารมีแนะนำเรื่องนี้ไว้บ้างไหมครับ
มีค่ะ อันนี้เป็นประเด็นที่ดีเลย ในเนื้อหามีพูดถึงทางเลือกที่ค่อนข้างเข้าถึงง่ายนะคะ อย่างเช่นบริการของ Thetid.com ค่ะ
Thetid.com
ใช่ค่ะ เขาให้คำปรึกษาฟรีเลยสำหรับธุรกิจที่แบบยังไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี แล้วก็มีบริการรับทำเว็บไซต์ด้วยในราคาที่เอกสารบอกว่าคุ้มค่ามากๆ
อ๋อเหรอครับ ประมาณไหนครับ
คือปีแรกเริ่มต้นแค่ 5,000 บาทเองค่ะ แล้วปีต่อๆไปก็จ่ายแค่ปีละ 3,500 บาทเท่านั้นเอง
โห 5,000 ปีแรกแล้วปีต่อไป 3,500 นี่เฉลี่ยแล้วเดือนละไม่ถึง 300 บาทเลยนะครับเนี่ย
ถือว่าเป็นการลงทุนที่ต่ำมากเลย ถ้าเทียบกับโอกาสทางธุรกิจที่เราอาจจะได้กลับมา เอกสารเขามองว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีมาก ที่ช่วยลดอุปสรรคเรื่องค่าใช้จ่ายสำหรับธุรกิจที่อยากเริ่มเร็วๆ แล้วก็อยากได้แบบมีประสิทธิภาพด้วยนะคะ
น่าสนใจมากครับ ถือว่าคุ้มค่าจริง ๆ และถ้าสนใจอยากจะลองปรึกษาฟรีก่อนเนี่ย เขามีช่องทางติดต่อยังไงบ้างครับ
ตามข้อมูลที่ให้ไว้ในเอกสารนะคะ ก็คือโทรไปได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 098 569 0026
098 569 0026
ใช่ค่ะ หรือจะเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมที่เว็บไซต์เขาก็ได้ เขาเน้นเลยว่าปรึกษาฟรีก่อนได้ ไม่ต้องตัดสินใจทันที ซึ่งก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆค่ะสำหรับหลาย ๆ ธุรกิจ
เยี่ยมเลยครับ เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากจริง ๆ นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาทางออกที่คุ้มค่าอยู่ ทีนี้ก่อนเราจะจบกัน มีประเด็นไหนที่อยากจะฝากให้คิดต่อยอดจากที่เราคุยกันวันนี้ไหมครับ
มีค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจต่อยอดจากเนื้อหาเลย คือพอเรามีตัวตนออนไลน์แล้วไม่ว่าจะเป็นเว็บหรือเริ่มทำการตลาดแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญถัดไปที่เอกสารเขากระตุ้นให้คิดต่อก็คือ แล้วเราจะแน่ใจได้ยังไงว่าตัวตนที่เราสร้างขึ้นมานั้นน่ะ มันสะท้อนคุณค่าจริง ๆ ของธุรกิจเรา
อืม
แล้วมันดึงดูดลูกค้าที่ใช่ หรือกลุ่มเป้าหมาย ที่เราอยากได้จริง ๆ อย่างมีประสิทธิภาพ คือไม่ใช่แค่มีตัวตนอยู่บนนั้นเฉยๆอะค่ะ แต่ต้องเป็นตัวตนที่ใช่ที่ถูกต้อง แล้วก็ทรงพลังด้วย
โอ้โห เป็นคำถามที่ต้องกลับไปคิดต่อจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่มี แต่ต้องมีอย่างมีคุณภาพ แล้วก็สื่อสารได้ตรงจุดด้วย สรุปแล้วจากเนื้อหาที่เราเจาะลึกกันวันนี้ ชัดเจนเลยนะครับว่าการสร้างตัวตนออนไลน์นี่ไม่ใช่แค่เทรนด์แล้ว แต่เป็นหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจในยุคนี้จริงๆ
ใช่เลยค่ะ
ใครที่ยังไม่ได้เริ่มอาจจะต้องรีบพิจารณาอย่างจริงจังแล้วล่ะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ยินดีค่ะ